เออ
แม่ไปซื้อที่ไหนเนี่ย
ไปซื้อทางเนี้ย
อ๋อ
ซื้อร้านเจที่เราเคยไปกินน่ะ
ฮะแถวนี้มันมีร้านเจด้วยเหรอแม่
ทำไมจะไม่
สันปะเลียงเนี่ยนะ
เออทำไมจะไม่มีมันไปทางนี้ก็ชี้ออกไปทางนี้ เดี๋ยวก็เลี้ยวไปพูดไม่รู้
ก็แม่ชี้ไปทางนี้ก็สันปะเลียงดิแม่
อย่าลวนนะ อย่าลวนเดี๋ยวก็โดนหลัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้
วัยรุ่นใจ
ตอนจะโดนหลังมือซะแล้ว
ไม่หลังมือมาลูบ หลังมือมาลูบ
สรุปว่า YMCA ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษแม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษแม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ลาบปลาแก้ว
เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอเค
นั่นน่ะ
เออ อย่างนี้อย่างนี้โอเคหน่อย
ต้อง
ชี้ไปทางนี้ก็สันปะเลียงนี่ครับว่าจะไปได้ไง ลาบปลาแก้วอยู่นี่โอ้
เขาย้ายร้านตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาย้ายร้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
รู้สึก รู้สึก ตั้งแต่โดนกักตัวนี่ จะเพี้ยนแล้วนะจำทิศจำทางไม่ได้นะ ว่าจะหลังมือก็